สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้ รีวิวสกุชชี่ที่ได้จากแหลมทองนะคะ ซึ่งว้าวโพนี่นะเขายังไม่มาเปิดนะคะ ขอเล่านิดนึงนะ เพราะว่าคือแบบที่จะบอกว่าพาเพื่อนๆไปนะ แต่ว่าคือ มันยังไม่มาเปิดนะคะ ก็เลย คือแต่ว่าเหมือนมันเราเจอร้านแล้วนะ ป้ายตรงชื่อร้านนะคะ ตัวหนังสือจะเป็นสีดำ background ด้านหลังเป็นสีฟ้านะคะ แล้วเจ้าของร้านน่าจะชื่อดิวนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษมาแปะว่า มีแบบรูปสกุชชี่อะไรอย่างนี้แปะอยู่นะคะ แล้วก็ร้านพี่ฝนแปะอยู่ด้วยนะ แล้วก็โอ้ติดแว่น ร้านนั้นยังเป็นร้านเสื้อผ้าอยู่แต่ว่าป้ายร้านเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ เหมือนเขาจะเปลี่ยนจากร้านเสื้อผ้าเป็นร้านสกุชชี่นั่นแหละเนาะ ก็เลยแต่ว่าได้สกุชชี่มาก็ไปดูกัน กล่องแป๊บนึง background นี้คือเก้าอี้นะคะ ซึ่ง จุดๆเดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ ทุกคนอาจจะถามว่าลบคลิปทำไม ซึ่งคลิปนั้นมันไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลย ลบแล้วมาอัดใหม่นะ เลยเพื่อนๆน่าจะเห็นกันแล้วเนาะ ก็ราคา 99 บาท นะคะเขาไม่โฟกัสนะคะ ก็จะมีแท็กนะคะ นี่นะแท็ก นี่โฟกัสแล้วนะคะก็นิ่มสโลนี้เป็นรุ่นออกใหม่เลยนะคะ ตรงนี้เป็นลายเส้นนะ คือนิ่มมาก นี่นะคะ ก็จะมีที่เสียบโทรศัพท์มีสติกเกอร์ซาริโอนะคะ เป็นสีฟ้า บอลเชลสีชมพูนะ นี่เลยจูนไปดูชิ้นต่อไปกันค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็คือเราแบบว่า
นะคะก็คือเราแบบว่าขายนะคะ แต่ว่าราคานี่คือยังไม่แน่นอนสักเท่าไหร่นะคะ ก็หาไม่เจอทำไงดีทุกคนโอเคไปแล้ว
จะดอเป็นนี่เลยโมมิแอนิมอลทำไมตัวมันเป็นอย่างนี้ ก็นี่นะ เดี๋ยวของมาเพิ่มนะคะ แต่คือตอนเนี้ย คืออยากได้ของมาสเตอร์การ์เด้นมากนะคะทุกคน แต่ว่า ไม่ได้เพราะว่า แบบยังไงอะ ของพัสดุยังกองเต็มโคราชเลยอะ แล้วแบบจะทำยังไงดีนะคะ ก็เลยยังไม่สั่ง
อันที่สั่งไปยังไม่ได้แกะสักทีเลยนะกองอยู่โคราชตอนนี้เราไม่ได้อยู่โคราชเลยนะคะก็เราจะมารีวิวของที่ซื้อมาด้วยของที่เอามาเล่นด้วยนะคะ ไปดูกันเลย ไปดูเลยนะคะโอเคค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าเราเอาอะไรมาบ้างนะคะก็อย่างที่แรกที่เอามานะคะ จะเป็นปลาทายากิของเจดีมค่ะ อัดคลิปไปรอบหนึ่งแล้วนะแกะให้เพื่อนๆดูไง ก็เลยไม่ทันละ ก็เก็บใส่ถุงนั้นเถอะนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาแพ็กเกจ original package มานะคะที่มันเป็นกล่องๆนะคะไม่เอามานะนี่นะคะต่อไปเป็นเค้กโรลแท็กก็จะเป็นแบบนี้ แลนเป็นนะ อันนี้ รุ่น non repro นะคะ อันนี้แม่มาแล้วนะแม่เพิ่งไปเอาชุดมาให้แบบชุดเพราะว่าชุดไม่พอไงมาอยู่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็เลย ไปเอาชุดมาแล้วก็กลับมาแล้วนะคะ แล้วเราก็กินแซนด์วิชไส้ทูน่าหมดไปแล้ว4 ชิ้นแต่4 ชิ้นทุกคนอาจจะตกใจว่า เยอะขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่าชิ้น นี่เป็นชิ้นประมาณเท่านี้ ประมาณเนี้ยแค่เนี้ย4 ชิ้น ก็เมื่อกี้นะคะพยาบาลเข้ามา โอ้ยค่ะ อันนี้เป็นรุ่น non repro นะคะเป็นรุ่นหายากแล้วนะรุ่นออกใหม่ก็จะไม่มีถุงครอบแล้วก็แบบ ว่า ตัวสกุชชี่ฟองน้อยกว่านะคะ โอเคต่อไปกันเลยก็เป็น ของอาโอยาม่านะคะนี่ นะคะ เป็น melon bread นะคะ เจ็บหัว อุ้ยหอมมากขอกิน ต่อไปก็จะเป็นเค้กโรลเนาะ เค้กโรล เค้กโรลเค้กโรล หอมมากอยากกินอ่ะ ขอไปถ่ายรูปแป๊บ นี่ คืออยากกินมากเลยข้างบนมี powder นะคะ powder หรือ icing ก็ไม่แน่ใจ ก็ตำหนิขึ้นแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเก็บลงก่อนต่อไปก็จะเป็น ลูกพีชนะคะ ซึ่งโอ้ แป๊บหนึ่งค่ะลูกพีช หอมมากหอมมากนะคะแบบคือมันเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ไงน้องก็เลยขอแบบน้องเราไม่ค่อยจะคิดสกุชชี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์นะอย่างเช่นตอนทำปกคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือไม่ก็ไม่เพราะเราก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ ทำวิดีโออะไรไม่รู้ ต่อไปก็จะเป็นของไม่แท้ก็จะเป็นของตัวนี้คือตัวนี้ดำมากกว่าน้องเราเอาติดกับโซ่แล้วก็ลากไปกับพื้นทั่วห้องนี้ค่ะคิดว่านี่เป็นไม้ถูพื้นนี่จะไป เจ็บเป็นหนักอยู่นะคะก็เลยเงียบนิดนึงแล้วแม่ก็ออกมาคุยโทรศัพท์ อันนี้มาปันฮัสกี้ปันบับบับเป็นหมาฮัสกี้นะคะก็มีแค่นี้แหละนะคะ
โอเคนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงเนี้ยด้านล่างคลิปเนี่ยกล่องสีแดงๆเขียนว่า Subscribe หรือเขียนว่าติดตามนะคะ กดได้ด้วยนะ กดอย่างเงี้ย ใครกดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากดด้วยนะ ใครยังไม่กดก็ กดด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ เหมือนคนเมาเลย บ๊ายบาย ใครอยากท้าอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะ จะรับคำท้าให้ทุกคนเลยนะคะ ก็ไปละ พูดมากกันนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ